ในตลาดไม่มีขายนะปลาแบบนี้ ชื่อปลาอะไรนะ
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ทอดปลาเด้อจ้า น่าสิเป็นปลาตะโกกเด้อพี่น้อง ทอดกินแลงเด้อจ้า กินกับตำบักหุ่ง ทอดปลาทอดปลา โอ้ ปลาทอดเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เตรียมกินกันเลยจ้า มาจ้าได้เวลากินกันแล้ว ปลาทอด มาจ้ะพี่น้อง ปลาทอดสะเดา ตำแจ่วค่ะพี่น้อง มามากินกับสไบจ้า แซ่บๆค่ะพี่น้อง ปลานุ่มเลย
เนื้อดีนะ ในตลาดไม่มีขายนะปลาแบบนี้ ชื่อปลาอะไรนะ ตะโกกไม่ใช่ตะโกก หรือปลาตะโกกวะ โกกหน้าแหลมกว่านี้
ตะโกกไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ตัวใหญ่ที่เขาเอามาขายเขาบอกว่าปลาตะโกก
เหรอ ตัวใหญ่ขายตัวอะไร
100
ปลาแม่น้ำบ้านเราไม่เลยแต่ว่ามัน อย่างเงี้ยเขาไม่เคยเห็น มันไม่ใช่ปลาตะโกกปลาตะโกกมันเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยใช่ ตามแหลมเงี้ยนี่มันหน้าบู้อะ
อ่ะ
ไอ้นั่นบอกพวกนั้นบอกปลาตาเลือก
เหรอ เหลือกก็เหลือก
วัยยาวไม่หวนซ้ำ เวลาไม่ย้อนคืน จากนั้นครั้งก่อน ผ่านมา3 ปีแล้ว ในมือข้ามีแผนการของพวกขุนนางกบฏแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะเข้าเฝ้าฝ่าบาทเปิดโปงทั้งหมด บ้านเมืองทุกวันนี้ ไม่ได้แบ่งแยกขาวดำนานแล้ว ไม่อยู่จุดนั้น คงไม่ละโมบใต้เท้าโจ บ้านเมือง